สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวตัว iphone 15 Promax นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเปรียบเทียบกับ 14 Promax แต่อย่างใดนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเครื่องเก่าที่ผมใช้มานะ ผมจะแบบเทียบให้ทุกคนดูว่าประมาณว่า ถ้าเรามี iPhone 14 Promax อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะต้องซื้อไหมนะ แต่ว่าผมหลักๆแหละผมจะบรรยายถึง feeling ของการใช้ iPhone 15 นะครับ เปรียบเทียบกันนะ โอเค อ่ะ ขั้นแรกเนี่ย เราก็ดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ถ้าของ 14 Promax เนี่ย อันนี้เนียนเหมือนไปทำมาใหม่นะ แต่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็คือเครื่องนี้ได้ยกให้แฟนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เครื่องนี้มันก็จะมีน้ำหนักประมาณนึงนะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาก็จะให้สายชาร์จเนาะ กับไอตัวเข็มจิ้มซิมนะฮะ แล้วก็เป็นหนังสือต่างๆนะ ซึ่งสายชาร์จเนี่ยผมยังไม่ได้แกะ เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่ามี เพราะฉะนั้นเราจะได้ใช้ประโยชน์แล้ว เดี๋ยวจะเอาออกมาใช้สักทีนะครับ โอเค ส่วนตัว iPhone 15 Promax เนี่ย นี่กล่องมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมฮะ เป็นกล่องสีขาวแล้วก็แปะนูนๆ เป็นตามสีของเครื่องนะ แล้วก็เช็คข้างหลังอีมงอีมี่อะไรไปนะครับ เปิดมาเนี่ย มันก็จะเป็นกระดาษให้แกะเนาะ ตามสไตล์ iPhone ช่องอื่นๆเขาคงแกะกันไปแล้ว แต่ของผมต้องรับเครื่องที่ AIS นะครับ เปิดมามันก็จะมีหน้าตาก็คือ มี สักอย่างหนึ่งปิดหน้าปิดหลังนะ เราก็ดึงออกนะครับ ปิดหน้าอย่างเดียว โอเค แล้วก็สิ่งที่ให้มาก็คือสายถัก USB-C นะครับ ก็ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ครับ แต่ใช้ของ iPad ไปก่อน แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ กล่องก็กระดาษกองแก๊งนะ แต่ว่าถ้าหายไปแล้วขาย หรือว่าอีมี่ไม่ตรงเนี่ย ราคาก็จะตกอยู่ดีนะครับ โอเค อ่ะ ก็เปิดมาฮะ อันเนี้ยพอถือเทียบกันนะครับ รู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยอะเบา อ่ะ เบา เบา เหมือนจะไม่เยอะนะ แต่เยอะ รู้เลย feeling แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ย คือหน้าจออะ มันบางลงนิดนึงฮะ ทุกขอบนะ มันจะบางลงนิดนึง นิดเดียวเลยแบบ ถ้าไม่เทียบจริงๆอ่ะ ไม่รู้เลย แล้วก็ด้วยความหนาอะไรเงี้ย ก็จะเล็กเล็กกว่านิดนึงเลยฮะ อย่างเห็นได้ชัดทั้ง เพราะขอบจอมันบางใช่ไหม แต่จอมันเท่าเดิมไง ทุกอย่างมันบางลง มันก็เลยทำให้เล็กลงและเบาลงนะครับ ซึ่งถ้าไม่ใช้ก่อนก็ไม่รู้ก็ ถ้าไม่ใช้ ไอ้14 จนชินมือเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่ามันเบานะครับ แล้วก็ สัมผัสก็ปกติครับ แต่ทุกคนยังไงก็ต้องใส่เคสอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ ผมก็ซื้อเคสแบบ ธรรมดามาฮะ 20 บาทนะ Shopee สั่งมาก่อน iPhone มานะ 20 หรือ 25 ประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้เคสแพงนะ แต่ว่าเพราะผมไม่ได้แบบไป adventure หรือว่าทำหล่นอะไรบ่อยอยู่แล้วนะ โอเคครับ อ่ะ ก็ มันก็คือ iPhone อะนะ มันเบาแค่นั้นเลย รูปลักษณ์นะ ชอบไหม เฉยๆ โอเค แล้วที่ความจุที่ผมซื้อนะครับ คือ 512 นะ เพราะว่าไอ้เครื่องเก่าเนี่ย 256 ใช่ไหม แล้วผมพอไปดูเนื้อที่เนี่ย ผมใช้ไปแล้ว 200 กิกไง เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ 256 เนี่ย เราก็ต้อง manage รูปเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย เก็บอีกนะครับ ก็อ่ะ ตัดสินใจไปเลย 512 นะครับ โอเค ซึ่งราคาเครื่องเปล่าของ 512 เนี่ยครับ มันคือราคาเต็มอยู่ที่ 57,900 บาทนะครับ โห เอาเรื่องนะ แต่ตอนนี้มันจะไปแตะ 60,000 แล้วนะ โทรศัพท์นะ แต่ว่าที่ผมซื้อครับ ผมติดสัญญาของ AIS ที่ใช้รายเดือน 1,699 นะ เพราะฉะนั้นผมจะลด ราคาเครื่องเนี่ยเหลือ 49,100 ที่ผมใช้แบบนี้ได้เพราะว่า ผมมีเหมือน โปรโมชั่นค่าโทรศัพท์นะฮะที่ มันก็แอบสอบตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นค่าเครื่องเราก็จะลดนะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ 49,100 บาท ผมยังได้ Cashback จากบัตรเครดิตอีก 1,800 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าอยากผ่อน 24 เดือนเนี่ย จะ Cashback เหลือ 1,600 บาทนะ โอเค แล้วก็นอกจากนั้นอีกฮะสำหรับใครที่ซื้อ iPhone นะ แนะนำบัตรสมัครบัตรเครดิตใหม่ครับ เพราะว่ามันจะมีโปรบัตรเพื่อได้กระเป๋าเดินทางอีก 1 ใบนะครับ อันนี้ผมสมัครของ First Choice บัตร XU นะ จะได้กระเป๋าเดินทางอีก 4,000 บาทนะครับ คืออ่ะมันอาจจะไม่ถึงหรอกครับ แต่ว่าเขาเขียนว่ามูลค่ากระเป๋า 4,000 บาทนะ ก็ถือเผื่อไว้ไปเที่ยวต่างๆ นานานะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปแนะนำ พวกบัตรเครดิต Cashback ต่างๆ ในบริษัทนะฮะ
โอเค อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูครับ นี่สำคัญขายของขายของเลยนี่เน้นเน้นเลยนะฮะ แล้วมันไม่ใช่ของธรรมดา มันคือของดีด้วยทุกคน อ่ะ อันนี้ผมใช้จริงนะ ก็คือบัตรข้างบนฮะ คือ First Choice นะ ตาราง Cashback คือประมาณนี้เลยครับ คือถ้าคุณรูดตั้งแต่ 35,000 ถึง 40,000 เกือบ 45,000 นะครับ คุณแล้วผ่อน 10 เดือน คุณจะได้ Cashback 1,200 บาทนะ แล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ย 45,000 ถึง 50,000 เนี่ย ก็จะได้ 1,800 ผมอะรูดตรงขั้นนี้นะครับ ผมได้ 1,800 นะ แล้วก็ 50,000 ขึ้นไปฮะ ได้ 2,200 นะครับ แต่ First Choice มันมีดีกว่านั้นอีกนิดนึงนะ มัน beyond ขึ้นไปกว่าบัตรอื่นนะ คือถ้าเกิดว่าผ่อนเกิน 10 เดือนอ่ะ มันผ่อนได้ทุกคนสูงสุดคือ 24 เดือนนะครับ 0% นะ แนะนำเลย 0% ใครที่งบน้อยแต่ว่าอยากใช้ก็ต้องจัดอันนี้แล้วแหละ แต่ว่าก็จะเป็นภาระผูกพันเรานะ เราก็บริหารการเงินดีๆนะ ย้ำนะฮะ โอเค อันเนี้ยเราจะได้ Cashback น้อยลงกว่าเดิม 200 บาทนะ แต่ละขั้นนะครับ แต่ว่าคุณได้ผ่อนนานขึ้น ถ้าจริงๆนะ ผมอาจจะเอาโปรนี้ก็ได้ แต่ว่าผมจะเอาเงินสดไปลงทุนนะ เพื่อให้มันได้งอกเงยมาเลย Cashback อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมก็ขี้เกียจเยอะ อ่ะ อันนี้ Cashback เยอะสุดเลือก โอเค ส่วนบัตรที่ 2 นะครับ บัตรตรงกลางนะ คือบัตร KCC Credit Card นะครับ Cashback เหมือนกันวิธีการลงทะเบียนเหมือนกันทุกอันนะครับ เพราะว่าบริษัทในเครือคือของกรุงศรีเหมือนกันหมดนะ ลงทะเบียนคือพิมพ์ IPN 5อ่ะเดี๋ยวผมไปแนะนำอีกทีนึงนะครับในแอป Uchoose คือตารางเหมือนกันแต่บัตรอื่นเนี่ยจะได้ผ่อนประมาณ 10 เดือนนะครับ โอเคก็คือรูดไปเลยครับ แต่ว่าของ Lotus เนี่ยเขาทำตารางมาง่ายหน่อยนะ ก็อันล่างสุดฮะของ Lotus ก็คือตาม range เดียวกันครับเขาออกโปรต้องออกโปรใกล้ๆกัน เพราะว่าเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูวิธี เดี๋ยวต่อไปดูวิธีการสมัคร Uchoose ฮะ ง่ายแบบ โอ้โห เร็วไปไหนพี่เร็วไปไหน อ่ะ ไปดูกันฮะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับ โหลดแอป Uchoose ฮะ มุมขวาล่างนะ อันนี้ผม delete แอปแล้วโหลดมาใหม่ให้ดูเลยนะครับ ว่าหน้าตาลูกค้าใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมี 2 อันนะฮะ Apply Card กับ Register Card ถ้าคุณยังไม่มีบัตรของกรุงศรีกด Apply Card ครับผม แล้วมันก็จะเลือกให้เลือก 2 อย่างนะครับ 1 คือ Credit Card 2 คือบัตรกดเงินสดนะ เราจะสมัคร Credit Card เพื่อรูด iPhone ถูกไหม เราก็กดข้างบนนะ Credit Card หลังจากนั้นง่ายมาก คุณเลือกหน้าบัตรที่คุณอยากสมัครเลยครับ แต่เผอิญว่าเซ็นทรัลเนี่ยผมพยายามหาโปรที่มันผูกกับ AIS แล้วมันไม่มีนะครับ เพราะว่าเซ็นทรัลมันต้องขายของ Power Buy นะทุกคน คุณก็ในกรณีนี้ถ้าคุณอยากซื้อที่ AIS เนี่ยคุณสมัครได้เลยครับ อันที่ 1 นะกรุงศรี credit card หรืออันที่ 3 Lotus Credit Card หรือว่าอันสุดท้าย First Choice Credit Card นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ลองเลือกแล้วผมตอนนั้นอ่ะผมจะแบบจอง Day 1 นะ ผมก็ไปดูบัตรที่มันอนุมัติไว รับเงินไวที่สุดแล้ว ก็ต้องกดไปที่ First Choice นะครับ โอเค หลังจากนั้นหลังจากกดที่ First Choice เนี่ย เขาจะให้คุณเลือกหน้าบัตร 2 อันฮะ ผมก็ไปหาข้อมูลวงในมาอีกว่าอันไหนมันอนุมัติเร็ว เพราะว่าผมอะรีบสมัครไง เพราะวันที่ 15 ฉันจะรูดแล้วนะ ตอนนั้นนะ โอเค ก็ผมก็เลือก XU ฮะ เพราะว่าเป็นบัตรของคนรุ่นใหม่ใช้ออนไลน์ฮะ เน้นรูดออนไลน์นะ โอเค ก็มันก็จะมีต่างๆ นานานะ แบบไม่ยากครับ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คุณต้องอายุเกิน 20 คุณต้องมี NDID กับธนาคารอื่นๆนะ แบบเวลาใครตอนนี้มันเวลาเปิดบัญชีแล้วอยากโอนเงินเยอะๆ เขาจะให้ทำ NDID นะครับในที่ธนาคารนะ แล้วก็ตามเรื่องตามราวฮะ ที่ใช้นะครับ คือบัตรประชาชนครับ สลิปเงินเดือนครับ bank statement 6 เดือนครับ แต่ของผมเป็นพนักงาน 2 อันล่างผมใช้เป็นแค่บัตรพนักงานแมะเข้าไปฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ statement กับ pay slip ของผมอยู่แล้วนะ โอเคแต่นี้ก็เขาตรวจไม่นานครับ เพราะว่าใช้ระบบตรวจนะ หลังจากนั้นเขาก็จะมี step ให้สแกนหน้านะ สมัครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่พวกข้อมูลรายได้ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ให้ verify NDID นะ อย่างเช่นผมอะ ผูกบัญชีไว้กับกรุงศรีใช่ไหมครับ หลังจากผม ขั้นตอนเนี้ยผมก็ต้องสวิตช์หน้าจอนะ ไปที่แอปของธนาคารกรุงศรีนะครับ ดูวิธีละเอียดเนี่ยได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมจะจอง iPhone 15 นะ มันก็จะมีอธิบายไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็อัปโหลดพวกเอกสารเงินเดือนนะ แต่ของในที่นี้ผมอัปโหลดแค่บัตรพนักงานนะครับ แล้วก็จะมีการให้ทำโดป้าครับ แบบหันซ้ายหันขวากระพริบตานู่นนี่นี่นั่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เลือกหน้าบัตรแล้วไปสมัครกันเลย โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากสมัครแล้วคุณต้องลงทะเบียนยังไงนะ เพื่อรับ cashback ตามที่ ข้างหน้าบอกไว้นะครับ อ่ะ ไปกันเลย อ่ะ ตัดกลับมานะครับว่ามันสมัครเร็วแค่ไหนนะ หลังจากที่ผมกรอกใบสมัครครับ transaction มันจะเป็นอย่างนี้เลย คือวันที่ 14 นะครับ ตอนที่ 11 โมงนะ ผมก็กรอกใบสมัครตาม 6-7 step นั่นแหละครับ submit เข้าไปตอน 11 โมงนะ ปึ้ง สักพักหนึ่งมันก็จะใช้ระบบตรวจฮะ2ชั่วโมงนั้นทุกคนเข้าไป step pending approve นะ คือไปรอแค่คนแบบมากดมาตรวจหลักฐานเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบเราผ่านเงื่อนไขและรอ approve นะครับ หลังจากนั้นแค่ 1 วันนะทุกคน จาก วันนิดๆน่ะ วันที่ 15 เนี่ย ที่เขาจะจอง iPhone กันตอนเย็นเนี่ย ผมได้บัตรเครดิตแล้วนะ ผมก็รีบบึ่งไปเลยฮะ สาขา First Choice ที่ใกล้ที่สุดของเรานะ เราก็ไปรับบัตรเป็น temp card ก่อนนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราจะได้บัตรที่มันเป็นดิจิตอลแล้วนะ อยู่ในแอป Uchoose เพื่อใช้รูดออนไลน์ซื้อของได้เลยนะ คิดดูทุกคนสมัคร แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันเนี่ยเขาส่งบัตรจริงมาแล้วนะ คือแบบไวจัดๆนะ แล้วบัตรสวยด้วยทุกคน อ่ะ ไปโดนกันได้นะ โดนกันได้ โดนกันได้บัตรนี้นะ โอเค ไม่มีหน้าบัตรนะฮะ ไปพนักงานมาขายเองทุกคน แล้วก็ขายในมุม customer ด้วย ขายในมุมลูกค้าด้วย ของเขาดีจริงๆทุกคน ได้ cashback ได้กระเป๋าเดินทาง อ่ะ ไปฮะ หลังจากที่ เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทุกคนอย่าลืม อันนี้สำคัญที่สุดแล้ว ถ้าเราจะเอา cashback นะ หรือว่าเราจะเอาอะไรต่างๆนะ กดตรงนี้ครับ โปรโมชั่นนะ เข้า YouTube ง่ายๆ ไม่ต้องเสียค่า SMS ด้วย บริษัทผมดีตรงนี้ พิมพ์ครับ IPN 5 นะ ของ AIS นะ แต่ถ้าของที่อื่นก็ไปดูรหัสลงทะเบียนนะครับ นี่ เห็นไหม register ไปแล้วง่ายๆ ถ้ายังไม่ register ก็กด regis แค่นี้คุณลงทะเบียนเรียบร้อย นอกจากนั้นฮะ ยังจะแจกโค้ด ถ้าสมัครใหม่ แจกโค้ดนี้เลย AB3 นะครับ พิมพ์ไป AB3 นะ มันจะมี AB1 เลือกเป็นคูปอง Lazada นะฮะ AB2 เลือกเป็นกระเป๋าเดินทางนะ AB3 เลือกเป็น กระเป๋าล้อลากนะฮะยี่ห้อคากิโนนี่อะไรไม่รู้นะ20 นิ้ว 1 ใบนะมูลค่า 4,690 นะถ้ารูดถึง 30,000 เมื่อไหร่โดนแน่นอนนะทุกคน เข้าแคมเปญแน่นอนกด regis เข้าไปโบ๊ะเข้าไปฮะเรียบร้อยได้ตามที่ผมได้เลยนะโอเคกลับไปดู part ที่รีวิวต่อกันเลยครับผม
กลับมานะครับรีวิวต่อนะ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ย คือ iPhone 14 Pro Max เนี่ยครับ มันค่อนข้างอึดอยู่แล้วนะผมใช้ทั้งแบบชาร์จเต็มเนี่ยใช้ได้เต็มวันเลยเล่นเกมบ้างนิดหน่อยปะปายเวลาไปเที่ยวถ่ายรูปลูกอะไรเงี้ยแฟนยืมนู่นนี่นี่นั่นบ้างแชทกับเพื่อนดูโซเชียลมีเดียเนี่ย14 Pro Max เนี่ยมันก็ทำได้ดีอยู่แล้วซึ่งอึดๆอยู่แล้วผมแทบไม่ต้องพก power bank เลยถ้า 14 Pro Max แต่ feeling ของการมาใช้ 15 Pro Max คืออะไรรู้ไหมฮะมันบอกว่าแบตอึดขึ้นนะแต่ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมขีดเส้นใต้เขาว่าเหมือนเดิมทุกประการนะไม่ได้รู้สึกว่าอึดขึ้นอะไรแต่อย่างใดนะครับโอเคสำหรับการเล่น ROV นะครับผมก็ได้ไปลองมาแล้วของเครื่อง 15 นะของ 15 Pro Max เนี่ย ผมเปิด 120 fps ใช่ไหมขอนิดนึงนะเพราะเป็น มือใหม่นะนักรีวิวมือใหม่มันเริ่มเล่นเนี่ยอยู่ที่ 93% ใช่ไหมครับก็เล่นไปเล่นไปจนจบ 28 นาทีนะสรุปแบตเหลือ 80% นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย แบต 1% เนี่ยฮะถ้าเปิด 120 นะจะเล่นได้ประมาณ 2.5 2.15 นาทีนะครับ โอเคส่วนเวลาเปิด 60 fps เนี่ย 60 เฟรมเนี่ย ผมว่าเริ่มต้นที่ 78% ฮะเล่นไป 17 นาทีจบนะ แบตเพิ่งลดไป 5% ฮะเหลือ 73 แบต 1% ของ 60 fps เนี่ยจะเล่นได้ 3.4 นาทีนะ แปลว่าเกมหนึ่งสัก 5% นะฮะ ซึ่งค่อนข้างโอเคนะไอตอน 60 fps เนี่ยผมลืมด้วยผมเปิดลำโพงไม่ได้ใช้ AirPods ด้วยฮะแต่ตอน 120 เนี่ยผมใช้ AirPods ตลอดแล้วก็ ทั้งสองความ2เฟรมเนี่ยผมใช้พัดลมเป่านะตลอดนะครับเพื่อแบบไม่อยากให้มันร้อนเกินนะ เดี๋ยวถือไม่ไหวนะครับโอเคก็ผมก็คิดว่าถ้ามันจะแรงยังไงมันก็ต้องร้อนนะเหมือน CPU คอมอ่ะถ้าคุณจะเอาแรงนะคุณก็ต้องมีชุดน้ำเพื่อมาหล่อเลี้ยงนะมันก็เป็นปกติที่ความแรงต้องแลกมากับความร้อนอยู่แล้วนะครับทุกค่ายนะ โอเคผมรู้สึกว่า feeling เนี่ยคือ ถ้าคุณ มีสัก13 14 Pro Max อยู่แล้วเนี่ยครับ ไม่ต่าง ต่างคือภาพสวยขึ้นนิดนิดแบบนิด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 ไม่ถึง 5% อะไรเงี้ยไม่ถึง 3% ดีกว่าภาพ ROV นะแบบภาพที่มันสวยออกมานิดนึงนิดเดียวเลยจริงๆเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีอยู่นะแนะนำเลยไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่สนใจอะเท่าไหร่ก็เท่ากันอยากซื้อเป็น accessory ก็ซื้อได้นะครับแล้วแต่อันนี้ไม่ขัดศรัทธา อ่ะแง่ต่อไปครับคือผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะการที่เอามาลอง stream ขึ้นจออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะทุก environment test เรื่องความเร็ว Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยครับ แทบจะ mirror กันมาเลยเหมือนกันเลยแค่เบาฮะแล้วตอนนี้ผมยังไม่ชินด้วยบางทีเรายังกด skill พลาดนะเพราะว่าหน้าจอมันเท่ากันแต่พอขอบมันบางลงมันทำให้เครื่องมันเล็กลงนะแบบบางตำแหน่งผมยังแบบ กดแบบ miss ไปบ้างนิดนึงนะโอเค ครับก็จบลงไปแล้วนะสำหรับใครที่ อยากซื้อ iPhone 15 ครับก็ มันเป็นมือถือที่ค่อนข้างแพง แพงแพงและแพงนะก็การที่จะซื้อได้คุณก็ต้อง ถ้าใช้สิทธิประโยชน์แบบผมเนี่ยผมก็คิดว่าคุณจะต้องมีรายได้สักประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะ ถึงจะเริ่มใช้นะครับแต่ว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะถ้า 20,000 ถึง 30,000 ผ่อน10 เดือนนะครับอ่ะก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันแล้วแต่กำลังงบแล้วแต่ความอยากได้กิเลสของแต่ละคนนะโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว iPhone นะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเล่น ROV ยังไงบน มือถือ 15 Pro Max นะครับมาเจอกันได้นะผมไลฟ์ทุกวันพุธนะฮะอยากให้ลองอะไรอย่างเงี้ยมาบอกในนั้นได้เลยนะเดี๋ยวจะลองให้นะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ